วันนี้จัดให้กระบะซิ่งนะคะ สีบรอนซ์เงินจัดให้มาเป็น D-Max 1.9 S Cab นะคันนี้ปี 2021 ลูกค้าจ๋าใครอยากซื้อสดนะ เปิดราคาขายอยู่ที่ 439,000 นะ ได้ส่วนลด 15,000 อันนี้คือแม็กซ์สุดแล้ว ใครที่อยากผ่อนนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 7,400 ตลอดสัญญา เดี๋ยวมาดูตัวรถเลยนะคะ คันนี้จะเป็นปี 21 เขี้ยวใหญ่นะ ตัวนี้เขาเรียกอะไร 21 ต้นปี <laughs> เขี้ยวใหญ่นะคะ ฉลามบก ไฟหน้าธรรมดานะคะ ไฟตัดหมอกยังไม่มานะ ตัวนี้ Mac TE 37 นะ แล้วก็เหมือนแปลงอะแดปเตอร์มาด้วย ขอบ 18 นะคะ ท่อซิ่ง สายซิ่งแน่นอนมีวัด boost ให้ 1 ตัว กระจกประตูปรับไฟฟ้าทั้งระบบนะคะ คันนี้ก็ ไมล์จะอยู่ที่ 31,000 ฟังก์ชันใช้งานเป็นวิทยุธรรมดาหัวเกียร์เปลี่ยนมาลูกค้า แต่ว่าบางแดดยังไม่แกะพลาสติก อึ๊บนี่โคตรใหม่นะคะ แคปเปิดได้นะ รถเก็บงานเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยแล้ว บล็อกแม่แรงใส่ให้ก็คือพร้อมปล่อยนะคะคันนี้อึ๊บ ขอสตาร์ทรถให้ดูนิดนึง ตัดสตาร์ทเรียบร้อยไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะ เป็นยังไงหนำใจพอยังล้อล้นด้วยนะคะ ตัวนี้ก็ไฟท้ายธรรมดาแม็กไลเนอร์ไม่มี สายซิ่งนะเขาไม่ใส่กัน ไหนดูซิ เม็ดอาร์คเดิมไหม อึ๊บเดิมนะคะ สมุดคู่มืออยู่นะ เล่มคู่มือนะ เดี๋ยวไปดูหน้าห้องเครื่อง โอ้ยคันนี้ remap มา <laughs> อ่ะเปลี่ยนท่อมาทั้งเส้นน็อตเดิม EGR อุดเรียบร้อยแบตเตอรี่เปลี่ยนให้แล้วนะคะมอกเพจอยู่ครบ เบรก ABS ลูกค้าจ๋า นี่ผ่อนเริ่มต้น 7,400 คันนี้กระบะแคบรถ remap นะ ไม่ได้ดูตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ ใครอยากดูรีวิวสั้นนะคะ ก็ทักหรือโทรมาได้เลยนี่ไลน์โทรปักหมุดไว้ให้ใต้คลิปต่างจังหวัดทำเสียให้ถึงที่ส่งเลยฟรีถึงบ้านจ้า